เมนูวันนี้เราจะมาทำเม็ดมะม่วงอบรสลาบหม่าล่าชีส สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเล็กมาชวนเพื่อนๆนะคะ เอาใจคนที่บ้านค่ะ เราทำแต่เบเกอรี่กันเนาะ บางครั้งคนที่บ้านเขาก็อาจจะไม่ค่อยชอบอะเนาะ เพราะว่าผู้ชายก็จะไม่ค่อยชอบของหวานเท่าไหร่นะคะ วันนี้เลยชวนมาทำ กับแกล้มค่ะ กับแกล้มหรือว่าเป็นของทานเล่นก็ได้เนาะ เอาไว้เอาใจหนุ่มๆบ้างค่ะ เมนูนั้นก็คือเม็ดมะม่วงค่ะ เม็ดมะม่วงอบรสลาบค่ะ แต่นี้รสลาบเราก็จะไม่ลาบธรรมดาค่ะ เราก็จะใช้รสลาบ ผสมกับหม่าล่าด้วยค่ะ เพราะว่ากลิ่นของหม่าล่าเนี่ยคุณเล็กก็ชอบนะคะ กลิ่นเขาจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ แต่ความเผ็ดคุณเล็กก็ว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ คุณผู้ชายเขาจะได้กลิ่นใหม่ๆอะเนาะ ไม่ใช่แบบโอ้ลาบอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีกลิ่นของพริกหม่าล่าใส่ลงไปด้วยนะคะ ไม่เผ็ดมากค่ะ คุณเล็กใส่ไปแค่ พอให้มีกลิ่นค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าทำยังไงเนาะ เริ่มต้นเลยนะคะ คุณเล็กก็จะมีไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวประมาณฟองหนึ่งหรือ2ฟองก็ได้นะคะ แล้วแต่ปริมาณของเมล็ดถั่วของเพื่อนๆเนาะ เราจะตีไข่ขาวให้เขาขึ้นฟูหน่อยนึงก่อนค่ะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องเป็นฟองเหมือนเราทำเค้กเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงปรุงลาบลงไปค่ะ ง่ายๆเลย ไม่ต้องปรุงเองนะคะ เราก็ใส่ผงปรุงลาบลงไปเลยค่ะ พร้อมกับพริกหม่าล่าด้วยนะคะ หอมเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ได้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะปรุงรสอีกนิดนึงนะคะ ด้วยมะนาวเนาะ มะนาวในสวนหน้าบ้าน ของทานเล่นอย่างนี้นะคะ เราก็ไม่เน้นเผ็ดมากเนาะ เอาสีสันไว้ก่อนค่ะ เหมือนจะเผ็ดนะคะ แต่ไม่เผ็ดหรอกค่ะ ระหว่างนี้เราก็วอร์มเตาอบไว้เลยนะคะ 150 องศาค่ะ เมื่อเราได้น้ำลาบแล้วนะคะ เราก็จะ เอาเม็ดมะม่วงของเรานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเทใส่ถาดนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆค่ะ แล้วก็รอเข้าอบเลย ในระหว่างที่เราเอาออกมาคลุกเคล้านะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเรายังไม่ได้รสชาติที่เราพอใจเนาะ เราสามารถปรุงได้เพิ่มนะคะ นี่เดี๋ยวคุณเล็กจะเหยาะมะนาวใส่ลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ และพิเศษในวันนี้นะคะ คุณเล็กจะเหยาะพาร์มาซานชีสลงไปค่ะ เพราะว่าที่บ้านนี่จะชื่นชอบกับรสชาติของชีสมาก เหยาะตามชอบเลยนะคะ ไม่มีปริมาณที่แน่นอนเนาะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ แล้วก็คลุกไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะนำเข้าอบต่ออีก 5 นาทีค่ะ 5 นาทีสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เม็ดมะม่วงอบรสลาบหม่าล่าชีสของเรานะคะ หอมค่ะ เดี๋ยวเราให้เขาอุ่นๆกว่านี้อีกนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ชิมตอนนี้ไม่ได้นะคะ ลิ้นพองแน่ๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ลาบเม็ดมะม่วงของเราก็เย็นแล้วค่ะ ก็ถึงเวลาชิมเนาะ ได้ยินความกรอบแล้วใช่ไหมคะ อร่อยมาก มีทั้งรสเปรี้ยวรสเค็มหน่อยๆนะคะ แล้วเขาก็ไม่เผ็ดมากค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นฉุนของหม่าล่าค่ะ อยู่ในจมูกเลย อร่อยค่ะ คุณเล็กชอบมากเลย และคิดว่า คุณผู้ชายก็คงจะชอบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้เด็ดไปกว่านี้นะคะ เวลาเราจะทานเนี่ย เพื่อนๆโรยชีสลงไปด้วยค่ะ รับรองว่าเด็ดจริงค่ะ ครูเล็กใช้ไฟอบนะคะ 150 องศาไป 15 นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะลดไฟลงนะคะ เหลือ 120 ค่ะ อบไปอีก 10 นาที ระหว่างรอบเราก็จะออกมาคลุกๆเขาหน่อยนะคะ ให้น้ำลาบเขาได้เคลือบกับตัวเม็ดมะม่วงอะค่ะ แล้วครั้งสุดท้าย ครูเล็กก็อบไปอีก 5 นาทีค่ะ รวมทั้งหมดก็กลายเป็นครึ่งชั่วโมงเนาะ 15 นาทีเอาออกมาคลุก แล้วก็ลดไฟเหลือ 120 แล้วก็เข้าไปอบอีก 10 นาที แล้วเอาออกมาคลุกเคล้า แล้วก็อีก 5 นาทีค่ะ ได้มาเป็นแบบนี้เลย เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ได้ผลยังไงแล้วมาเล่าสู่กันฟังเนาะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูเล็กไว้ก่อนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของครูเล็กทุกวันเลยค่ะ ครูเล็กจะมาลงให้ทุกวันเลย เพื่อนๆจะได้มีไอเดียในการทำอาหาร ทำขนมในแต่ละวันนะคะ วันนี้ครูเล็กไปแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ